ชื่อร้านนะคะ Bear Witness นะคะแล้วก็บรรยากาศ Parramatta River นะคะภายคือบรรยากาศข้างนอกเนี่ย บรรยากาศดีนะคะแบบมาแล้วประทับใจของจริงนี่จะต้องต้องมาดูเองจะดีมาก แล้วทีนี้อ่ะเดี๋ยวเปิ้ลจะพาไปดู ตรงนั้นจะเป็นส่วนของน้ำพุนะคะ น้ำพุออกจากพื้นแล้วให้เด็กมาเล่นอะไรอย่างนี้ ใครมีลูกมีหลานก็เอาชุดว่ายน้ำมาเล่นได้นะคะ เวลาอากาศร้อนๆ ภายในร้านนะสำหรับเปิ้ลนะคะเปิ้ลว่าในร้านเขาแต่งธรรมดา แต่ว่าสิ่งแวดล้อมข้างนอกน่ะ บรรยากาศดี แล้วก็อาหารนะคะ รสชาติสำหรับเปิ้ลว่าสำหรับอาหารคาเฟ่นะ เปิ้ลว่าอาหารเขารสชาติใช้ได้เลยนะคะ อันนี้อันนี้น้ำน้ำสับปะรดของเปิ้ลน้ำน้ำส้ม
น้ำส้มน้ำนางเอก
อ่า
นางเอกกว่า
นางเอกค่ะ
อามาไม่เชียร์ตัวพี่
เฮ้ยขอโทษรีบดื่มก่อนอาเชียนแล้วก็ดื่มค่ะโอเคนะคะ
เชียร์
มาทานก็ดูวิวสวยงามนะคะ Parramatta River เห็น เห็นวิวเมืองพารามาต้านะคะ นี่ location นี้
location ดี
นะคะถ้าใครสนใจจะซื้ออสังหาแถวนี้นะคะ ก็ติดต่อเราได้นะคะ ชีวิตนะคะเหมือน holiday ทุกวันค่ะ
โซเบอร์เกอร์
อ่าให้เห็นใกล้ๆ
มาพี่ไฮโซเบอร์เกอร์
อ่า
อันนี้มาดูกุ้ง lobster ไฮโซ
ของเปิ้ลของเปิ้ล เดี๋ยว
เป็นแบบฮอทดอก
หมุนหมุน
แลดูน่ากินมากเลย
ไว้เดี๋ยวคว่ำช้อนคว่ำ
เราจะกินแล้วนะคะ
อ่าโอเค
ไม่ไหวแล้วเช้ากลางวันรวบเลยกินเลยดีกว่าค่ะ
อ่าหั่นเลยค่ะหั่น
อาหารที่ปัญหา
เปิ้ลหั่นของเปิ้ลหั่นไปก่อนหยิบว่าเปิ้ลหั่นของเปิ้ลไปเลย
กินให้ดู โอ้โหน้ำกระฉูด
หั่นไปเลยหั่นแล้วก็ยกเข้าไปที่หน้ากล้อง
อร่อยมากจะกินให้ดูนะคะอืมอร่อยจริงๆค่ะ ต้องมาลองนะ ถ้าใครซื้อบ้านแถวนี้นะ
มีมี อยู่แถวนี้ว้ายหล่น
อร่อย ใครซื้อบ้านอยู่แถวนี้นะ กินข้าวดูวิวพารามาต้าวิว ชีวิตดีดีไฮโซทุกวัน
มีมีความมีความตะกุกตะกักหน่อยนะคะ
ใช่ไหมเปิ้ล
แต่ว่าคือความ real นะคะ
นี่เร็วจริง
real นะคะวิ่งไปวิ่งมา
อืมอันนี้มันชีสอร่อยอ่ะพี่พี่พี่ต้องกินให้ให้เพื่อนๆดูนะว่ามันอร่อยขนาดไหนใช่ไหมอร่อย
ให้ดูใกล้
อร่อยลิ้นใช่ไหมแล้วก็นั่งดูพารามาต้าวิวชีวิตดีดี
ๆอืม
สวยนะอร่อยเนาะ
อืม
ถือว่าอร่อยมันอร่อยอ่ะอืมไปะเดี๋ยวกินเดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วเราพาไปช้อปปิ้งนะดูว่าแถวนี้มีอะไรมั่งใช่ไหมพี่